สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะ มื้อนี้พาทุกท่านทุกคนมาชมฟืมซีตะกองามๆค่ะ แล้วก็สิบแปดลบเขายาวเด้อจากของลูกค้าทางจังหวัดเชียงใหม่ขอขอบพระคุณหลายๆค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่อุดหนุนร้านแม่บุญหลายฟืมทองเด้อค่ะ นี่คือฟืมซีตะกอเด้อค่ะ งามๆจ้า เชิญชมค่ะ ซีตะกอค่ะ ลูกค้าเพิ่นก็สั่งสองดางเสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งแล้วแม่บุญหลายก็จะส่งให้เด้อจ้าซีตะกอสิบเจ็ดลบค่ะงามๆเลยค่ะ และอีกดางหนึ่งก็เป็นฟืมเขายาวค่ะ นี่ก็เป็นฟืมเขายาวครบสุดพร้อมใส่ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักแชทสอบถามเพิ่มเติมแม่บุญหลายฟืมทองมาได้เด้อค่ะ หรือจะคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้ก็ได้ค่ะ แม่บุญหลายเขามาเห็นแล้วจะฟ้าวตอบให้ลูกค้าทุกท่านทุกคนเด้อค่ะเด้อ ชมค่ะ งามๆค่ะ ฟืมเขายาวค่ะและดางด้านบนก็คือฟืมซีตะกอสองเอื้อค่ะ สามารถ